กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสองร้อยสิบบาทของเรานะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะ มาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ เมื่อวานเล่นอ่ะเหมือนมันแตกแล้วแบบเฮียดูดคืนเฉยเลยโอ้โหโคตรสลัดผักอะไรวะอืม โคตรเสียดาย น่าจะแบบจะไปต่ออะไรเงี้ยโอ้โหภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนมาผิดช่อง มาพยาชายยังไงสามไม่มีโอ้โห ไอเรื่อง มาพระเจ้าชาย สองโอ้โหสองก็ได้ห้าก็ได้อะไรสักตัวโอ้โห ไม่มาสักตัวเลยโอ้ยอืมพระเจ้าชายกู พอยอดชายกูจังหวะนี้สามช่องแรกโอ้โหไม่สามก็ห้าสักตัว ไม่มาสักตัวเลยไอ้ห่าเอ้ยมาไหลสามไหมไม่มีอือพระเจ้าชายแม้แต่เกินจริงแบบโอ้โหทรงเหมือนจะแตกนะแต่ปั่นไปปั๊บอ่าแตกนิดแตกหน่อยแล้ว แตกนิดแตกหน่อยแล้วไหลลงไหลลงอ่าเฮียไม่ใช่ละไอสัตว์โอ้โหฟรีเกมยังปั่นไม่ขึ้นเลยสภาพ โอ้โห เหลือจะเชื่อยอมเขาเลย มามาจังหวะนี้แล้วภาษาโอ้โหภาษาจีนสีแดง ไม่มีให้ลุ้นเลย มาพอยอดชายพอยอดชายพอยอดชาย เลยวายอย่างนี้วายอย่างนี้แล้วแล้วโอ้โหไม่มีว่ะ โอ้โห เฮ้ยอย่ามาทีละสองฟองดิไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่ามาทีละสองฟองดิไอ้หนุ่มเออ โอ้โห มายังไงชาย อยากอือหือ โอ้โหอย่าเพิ่งเงียบดิชายอย่าเพิ่งเงียบดิชายจังหวะนี้อะไรไหลไหมไม่ไหลอีกโอ้โหวายอุตส่าห์มาสองตัว แล้ว เอ้ย อะไรโอ้ไม่มีไอ้เหี้ยแตกแค่นี้เหรอ เฮ้ย โอ้โหเกลือแล้วก็เกลือ แล้วเอ้ยไม่เกลือว่ะอะไรสามไหมอือหือสาม ช่องแรกไม่มีเลยสามสักตัวสักตัวโอ้โหดูทีนี้สามมาไอสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห สิบสามบาทห้าสิบตังค์ไอสัตว์ โอ้ตายเลย เหลือเกินเนี่ยมึงเนี่ยเหลือเกินเนี่ยเหลือเกินยังไงพ่อยอดชายอือไม่มาไม่ได้ไม่ไม่ยังไงโอ้โหโอ้โหพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เฮ้ย โอ้โหมึงจะเกลืออะไรขนาดนั้นพ่อยอดชายเออมาจังหวะนี้สองขีดไหมไม่มีสองขีดมีอย่างอื่นแล้วสะโอ้โห วายอุตส่าห์มานึกว่าสามจะมา ไอ้สัตว์เอ้ย กลางจะบอกว่าสามเลยไอ้เหี้ย โอ้โหพ่อยอดชายห้ามาไม่มีอีกโอ้โห โอ้โห ไหลไหมไหลไหมจังหวะนี้สองกลมช่องแรกโอ้โห สองกลมช่องแรกไม่ได้ว่ะ สองกลมช่องแรกน่าจะมา แล้วพอหนุ่มพ่อจะชายกูไอ้เหี้ยมาทีละฟองสองฟองไอ้สัตว์มาทีละฟองสองฟองจังหวะนี้สามเลยไหลไปหนึ่งทีแล้ววายเฮ้ย ลาจินสีเขียวเฮ้ย โอ้โห อือหือเหี้ยจะหมดแล้วเมื่อกี้นะ โอ้โหดีแต่มึงแตกนะ สภาพไอ้สัตว์ โอ้โหมึงดูดเกินไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย สองขีดอืมไม่มี โอ้โหเว้ยฮะ อืมไม่มี ยังไงชายยังไงชายพ่อยอดชาย โอ้โหวายมาไม่ไหลวะ พ่อยอดชายกูไม่แจกเลยวะพ่อยอดชาย โอ้โหเอ้ไหลหน่อยพ่อยอดชาย มามายังไงมายังไงพ่อยอดชายมาจังหวะนี้วายมาแล้วไหลห้าไปสองไหม เอ้ยโอ้โหไม่มี โอ้โหพ่อยอดชายกู มายังไงยังไงยอดชายยังไงยอดชายเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหชายเฮียเกลือชิบหายเลย โอ้โหสองมาทำไม ไม่เป็นสามว่าช่องแรกเนี่ยอือ โอ้โหไอสัตว์ เอ้ย มึงก็เกลือเกินไอสัตว์เออโอ้โหกว่าจะมา โอ้โหเฮียกว่าจะมาให้พ่อยอดชายโอ้โหอย่าเกลือก็พอพ่อยอดชายเอ้ย จังหวะนี้ยังไง อืมว่าวไปแล้วหนึ่งว่าวเอ้ยรอบนี้ไม่ว่าวจังหวะที่สองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีเฮ้ยขออีกฟองหนึ่งพ่อดมพ่อยอดชายเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห มาเฉยเลยโอ้โห มา สิบแปดรอบโอ้โหพ่อยอดชายสัตว์ กูด่าว่าเกลือทีเดียวแม่งไอ้เหี้ยแม่งมาเฉยเลยว่ะ แน่อย่ามาเงียบนะไอ้สัตว์ดู เออ ไหลไปห้าขีด อืมไม่เงี้ยยังยัง โอ้โหไม่ได้ว่ะห้าขีด มาพ่อยอดชายยังไง ปอยอดชายยังไงจังหวะนี้สองกลมได้ไหลโอ้โหวายสามตัวแล้วห้ามาจอดรออย่างนี้เรียบร้อยภาษาจีนสองสี่ไหมอือ ไม่ได้อือภาษาจีน แต่อยากได้ภาษาจีนเนี่ยเหี้ยภาษาจีนแม่งแพงไอ้สัส อือมาสิบห้ารอบ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม สองกลมจังหวะนี้สองกลมจังหวะนี้แล้วสามช่องแรกยังไง สามช่องแรกโอ้โหเอ้ยสาม สาม อือหือไม่มีเลยเหี้ยสามสึกมาช่องสอง โอ้โห มาห้ามา แล้วไหลสามไปจังหวะนี้ หมด อืมเหี้ยแตกน้อยจังวะ เอาหน่อยพระเจ้าชายเอาหน่อยพระเจ้าชายจังหวะนี้ซ่าห้ากับสามแล้วสามสองสามสามสองมาอย่างนี้แล้วสามช่องแรกยังไงสามหมาไปที่เรียบร้อยแล้ววายห้าตัวเอ้ย ยัง โอ้หมดแล้วเกิน โอ้โห โอ้เสียดายเหี้ยหมดเร็วเกิน สองรอบมา โอ้โห มาจังหวะนี้ไหลหน่อยจังหวะนี้สองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามช่องแรกยังไง สามขอแค่สามช่องแรกสามหมาจังหวะโอ้โหเหี้ยวายคู่อีกดูแล้วสามช่องแรกอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยสาม โอ้โหไม่มี โอ้เป็นสองกลมเฉยเลย โอ้โห เหี้ย โอ้โหสิบเอ็ดรอบมา โอ้โห อ่ะเกลือไปสองเลยเฮียเกลือเอ้ยรอบนี้ไม่เกลือมาจากวันที่สองกลมไปได้ไหลไปหนึ่งทีกับภาษาจีนแล้วฮะช่องแรกไม่มีฮะมาผิดช่อง ยังไง เกลือไปอีกรอบหนึ่ง แล้วเอ้ยรอบนี้ไม่เกลือว่ะห้าห้ากลมห้าขีดห้ากลมห้าขีดแล้วสองขีดพ่อหนุ่มสองขีดจังหวะนี้วายอีกห้าตัวจังหวะนี้ห้ากลมได้ไหลไปหนึ่งที ภาษาจีนสองสี โอ้โหไม่ได้จะได้ โอ้โหเยี่ยหกร้อย อืมมา ยอดชายกู หกรอบสุดท้ายยังไง เอาเกลือไปหนึ่ง เอ้ยรอบนี้ไม่เกลือว่ะสองกลมไปสองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองขีดมา อืมไม่มีสัตว์ โอ้โหมาเอาเกลือไปสอง เอ้ย ได้ไหมสองขีด อืมไม่ได้ เกลือไปสามไหมจังหวะนี้ โอ้โหเหี้ยเกลือรอบสุดท้ายยังไงโอ้โหเหี้ยเกลือหมดเลยสัตว์เอ้ย โอ้โห เกลือกี่รอบวะเนี่ยอืมแต่ได้อยู่สองพัน โอ้โหไอสัตว์ อู้แต่ไหลเอาไหลจริงเมื่อกี้โอ้โหสภาพ นึกว่าจะไม่เข้าเลยนะตอนแบบเออ มารอบรอบที่เท่าไหร่รอบที่แปดมะ เหลือแปดรอบอะโอ้โหมาเฉยเลยสามฟองสภาพ อือหือโคตรเอาโอ้ตอนแรกไอ้เหี้ยเหลืออยู่สี่สิบบาทเกือบจะหมดอยู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้มันกระดูดเกินโอ้โห
没事啊，快点打麻将。
พอดีกว่าว่าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ
极品哦。
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม